ครับวันนี้ผม
ที่มาก็ไม่ก็ไม่ไกล
JTGamer ที วี นะ จะมาเล่น
เออไปอนุสาวรีย์ชัยเออ
Master Arena ฮะ Arrow.io
ใช่ก็ไม่ไกลเท่าไรก็ไม่ไกลเดี๋ยวพอมันสะพานอ๋อสะพานควายตัดอ๋อตรงนั่นเลย
โอเควันนี้เราก็ไปกันเลย เล่นแบบออนไลน์หรืออะไรดี เล่น team play ไปเลยดีกว่าฮะ
อืม ใช่ใช่ตัดอ๋อสะพานควายตัดอ๋อตัดตัดดาวไอ้นั่นน่ะแป๊บเดียว
ผมก็ใช้ตัวที่ใช้เพชรซื้อนะฮะ มันอัปเดตเนี่ยตอนนี้ฮะ เอ่อ Future Fighter นะฮะ โอเค Start the game
จ้าจ้าจ้า
ก็ต้อง
จ้าจ้าจ้า
รอหาคู่นะฮะ ที่จะรอหาเพื่อนที่จะมาเล่นทีมกับเรา ถ้าไม่มีเดี๋ยวเราก็ออกไปเล่นแบบ โอเคมาแล้วฮะคนหนึ่ง อ้าวออกไปแล้ว โอเคมาแล้ว โอเคอีกสองอีกสามคนนะฮะ โอเคเขาออกไปแล้วไปแล้วอะ เขาเข้าแล้วก็ออกเข้าแล้วก็ออกนะฮะ ไม่รู้เขาเป็นไรนะ โอเคฮะ ไม่มีคนเล่นนะฮะ โอเค ออกไม่ได้ด้วย อ้าว โอเค start the game ขาดอีกคนเดียว คนเดียว คนเดียวเท่านั้น ขาดอีกแค่คนเดียว อ้าว หายหมดเลย อ้าว โอเค ออกกันเลย รีบออกเลย อือหือทำไม โอเคฮะ เล่นแบบอันนี้นะฮะ ออฟไลน์ เพราะคน เอาวันนี้แล้วกันฮะ ว้ายยังไม่โดน โอเค โอเค ผมก็จะเลือกเป็นธนูสีเขียวเนี่ยฮะ มันจะยิงแล้วเด้งกลับอย่างเงี้ยฮะ แปว นี่ถ้ายิงรัวๆนะคะ มันจะโหดมาก โอเคเวลอะไร อะไรดีอะ อันนี้คืออะไรอะ อุ้ยวิ่งเร็ว อุ้ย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  รอค่ะรอค่ะรอค่ะ อุ้ยถอยก่อนดีกว่า รีบกันรีบกันเกีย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 นโอเค ผมก็เพิ่งจะว่ายน้ำเสร็จใหม่ๆนะฮะ โอเค เราเจอคนอีกแล้ว เราเจอคนอีกแล้ว โอ้ โอเค โอเค เขาตายแล้ว ก็ไปต่อกันเลย โอเคเจอคนละ อุ้ยทำไมยิงไม่โดนเลย อู้อู้อู้เรียบร้อย อือหืออือหือ ลูกหลง อ้าวแย่งคิวเหรอแย่งคิวเหรอ อ้าวทำไมอาวุธอ๋อเมื่อกี้อัพไป <gasps> โอเค นึกว่าเป็นอาวุธโชคดี สัตว์เลี้ยงเรานี่เจ๋งจริงๆ เจ๋งมากสัตว์เลี้ยงเราโอ้สัตว์เลี้ยงของเราเจ๋งมากเลย อะไรดีอันนี้แล้วกัน อุ้ย เออเหมือนเราจะเจอคนอีกคนนึงเจอคนอีกคนนึงเจอคนอีกคนนึงอุ้ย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 เขาโหดมาก อุ้ยอุ้ยอุ้ยเกือบตาย โอ้ตายคู่เลยฮะ โอ้ โอเคเล่นอีกรอบหนึ่งแล้วกัน อีกสักสามรอบโอเค อุ้ย ร้อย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 อุ้ยเรียบร้อย สงสัยธนูหวังแล้วกลับมาเหมือนเดิมธนูของเรากลับมาเหมือนเดิมธนูของเรากลับมาเหมือนเดิม โอเค สัตว์เลี้ยง โอ้หัวใจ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 โอ้ อู้อู้อู้รอบค่ารอบค่า นี่คือ รอบค่าเกมมิ่งอุ้ยอุ้ยอุ้ยตายตายอุ้ย อีกนิดเดียวโอ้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  เดินมาตายชัดๆ โอเคอันนี้ มาพอดีเลยสิ่งที่ผมชอบเล่น
ไหนหมูไง
แป๊บนึง โอเค ได้เลือด แม่แม่เดี๋ยวแป๊บนึงกินเดี๋ยวกินเลือดนิดนึง โอเค
เล่นกับใครอะ
อัดคลิปอยู่ โอเคฮะ ก็ไปต่อกันอุ้ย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 โอเค โอ้ยเกือบตาย อ้าวอะไรอะไร โอเค อ้าวเออตายเฉย โหเลือดเยอะมากตอนนี้ตอนนี้เลือดเยอะเลือดเยอะมาก เลือดเยอะเกินขีดจำกัดเกินขีดจำกัดโอ้ อือหือเจอแล้ว Attack อู้อู้เจอคนเจอคนฮาน่าฮาน่า เราจะต้องเป็นที่หนึ่งให้ได้ เราจะต้องเป็นที่หนึ่งให้ได้ เราจะต้องเป็นที่หนึ่งให้ได้เราจะต้องเป็นที่หนึ่ง โอเค ตอนนี้อุ้ยมีคนชื่อเหมือนผมด้วยจัสติน เราจะเข้ามาจัสตินจัสตินนายจัสตินอุ้ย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 โอ้โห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 อาวุธเขาแรงมากอาวุธเขาแรงมากเอา อาวุธของเขาโอ้ยเรียบร้อยโอ้ โอ้ย โอ้ โอ้ ไอเดีย นี่ด้าน โห โอ้โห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  โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห อันตรายมาก ว้าวอู้อู้อู้ โอ้ยแข่งกันได้ โอ้โหโอเคโอ้ เจ็บเลยตอนนี้ อุ้ยเคที่หนึ่งแล้วว้าวที่หนึ่งแล้ว อืมอืม เราจะต้องเวลยี่ห้าให้ได้ เวลยี่ห้าแล้วผมค่อยตายผมต้องเวลตันก่อนผมค่อยตายเราจะต้องเวลตัน เอาคะแนนให้สองหมื่นเลยสองหมื่นไปเลยสองหมื่นไปเลย ผมเคยเล่นคะแนนถึงสองแสนกว่าแล้ว สองแสนกว่าผมจำได้ว่า โอ้เรียบร้อย อุ้ยของถนัด อันนี้ของชอบของชอบของชอบอันนี้ นี่รัวมาก โอ้โหรัวมาก รัวมากโอ้ เย้ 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 เย้เย้เย้ โอเค สองดอกเท่ากันแล้วสองดอกเท่ากันแล้วโอ้ โอ้โหเลือดเยอะมากตอนนี้เลือดเยอะมาก โอเคดูเลือดดูเลือดดูเลือด โดนสะดุดเลย โอ้ อะไรใครยิงอะไรมา อุ้ยมันสะกิดผมสะกิดเราเหรอ เบอร์สิบเก้าแล้ว คะแนนหมื่นแปดละ อู้เจอคนพอดี เอาอะไรดี เอาเป็นนี้แล้วกันมีเป้ามีเป้า มีเป้ามีเป้ามีเป้าแต่เราไม่ต้องการเป้า เราก็เอาไปอย่างนั้นแหละเอาไปอย่างนั้นแหละ อุ้ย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  ไม่เราตาย คะแนนสองหมื่น ในที่สุดเวลก็ไม่ตัน โอเค เล่นอีก อ้อเดี๋ยวลองไปทดลองแบบ beginner กันนะฮะ มีเราค่ะอู้เราสามสิบสี่คนเอง โอเคเราก็ไปเล่นแบบ beginner กันเลยนะครับว่าจะเป็นยังไง โอ้ได้เลย โอเคถ้าเล่นแบบ beginner มันจะง่ายขนาดไหน มันจะง่ายขนาดไหนนะแบบ beginner แบบ beginner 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 โอ้โหโอ้โห ว้าว นี่นี่แบบ beginner beginner ขนาดไหนโอ้ว้าว แต่มันก็ไม่ยากอย่างที่คิด โอ้โหแต่มันก็โปรกับเราเขาโปรกับเราแต่เราก็ damage แรงกว่าเขา อู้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 อันตรายอุ้ยยิงไม่โดนเลย อุ้ยกดผิด เดี๋ยวเราคะแนนสักห้าพันก่อน พอห้าพันเสร็จก็จบคลิป โอเคต่อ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  มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ทำเสร็จละทำเสร็จอ่ะ อ้ายเจอคนเลยทำไมไม่เจอคนเลย อุ้ยเจอแล้วเจอคนแล้ว อุ้ยเขายิงเราก่อนเขายิงเราก่อนแต่ดูเหมือนเราจะชนะ สามต่อแล้วตอนนี้ วาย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 ยิงไม่โดนเลยเลยแหละ โอ้โหเขายิงไม่โดนเราเลย สุดยอด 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 ยากเอา ตัวนี้มันเป็นอะไรที่เจ๋งมาก นี่ขนาดเวลแปดนะ นี่ขนาดเวลแปด เลเวลยี่ห้าจะขนาดไหน เวลยี่ห้าโอเค เราทำแบบเต็มที่ เกือบโอ้ย เกือบตาย เอา คะแนนหมื่นหนึ่งไปเลยจนกว่าจะตายจนกว่าจะตาย โอ้ โอเคเขากำลังสู้กันอยู่เขาต้องเข้าไปแจมเข้าไปแจมเขาเข้าไปแจมเขา โอเคโอเค โอเคโอเค กลับไปอยู่เลือดก่อนชิวเลือดโอเคเลือดเต็มแล้ว เดี๋ยวนี้ เอช พี ทำไมไม่ขึ้นเลย อ้าวเจอจัสตินอีกแล้ว ว้าว โอเคสี่ดอกไปเลย อุ้ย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  อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย โอเค เอช พี ติดสักที ตอนนี้เราเจอคนที่มาดักขัดขวางเราดักขัดขวางเราอุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหเลือด เลือดมาพอดีเลย อุ้ยเจอแต่คน อุ้ยอุ้ยอุ้ยหาเลือดเก็บ เฮ้ย โอเคเลือดเต็มแล้วบวกได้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  สัญชาตญาณบอกว่าบวกได้ โอเคแต่ตอนนี้เราต้องถอยแล้วแหละ อู้เขากำลังบวกกันอยู่เข้าไปแจมเขาอย่างเอ้ยเฮ้ยตายอ๋อไม่ ตายอ่ะ มาอีกสักรอบรอบสุดท้าย เล่นได้ดีที่สุด ไม่ดีที่สุดโอ้โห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  โอ้โหจะไปฉันกัน ไปให้เราไปเลย อ๋อมี เอช พี เอาก่อนก่อน วาสโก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 โอ้วาสโก มีอะไรบ้างมี อี พี เอ้ยไม่เอาอะ เอานี้ด้าน นี่ยิงรอบด้านเลย สองโอ้โอ้ย โอ้ยทำไมทำไมทำไมโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โอ้ใครเนี่ยภาษาญี่ปุ่นภาษาญี่ปุ่น เราฆ่าที่หนึ่งได้โอ้ my god ตายโอ้โหโอ้โห โอ้โหทำไมวิ่งเร็วจังทำไมวิ่งเร็วจังทำไมวิ่งเร็วจังทำไมนายวิ่งเร็วจัง ลาล่าลาล่าจะวิ่งเร็วตายไปแล้ว อืมอะไรดี defense ลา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  เล่นให้ดีที่สุดตอนนี้ต้องเอาให้ถึงเวลห้าห้าเอ้ยยี่ห้าให้ได้ ถ้าเล่นดีนะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะฮะแล้วกดกระดิ่งใต้คลิปเพื่อ ที่จะได้รับชมคลิปใหม่ๆนะฮะ โอเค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 อู้ อู้อู้อู้อันตรายมาก นี่แน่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 โอ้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 จะตาย ตอนนี้กะจะเอาคะแนนถึงห้า ห้าหมื่นห้าหมื่นห้าหมื่นเอา ห้าหมื่นนะฮะ แต่ไม่รู้ว่าจะทำได้ถึงหรือเปล่าไม่ถึงหรือเปล่าไม่ถึงหรือเปล่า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 ไม่รู้ตอนนี้ไม่บวกแล้ว โอ้ ว้าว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  โอ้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 โดนลูกหลง อุ้ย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 เอาถ้าเวลสิบห้าเราก็ไม่แคร์อะไรแล้ว ขอให้คนดูมีความสนุกก็พอ ดูไม่ต้องเครียดอะไรนะฮะอันนี้เป็นเกมผ่อนคลายสมองสำหรับผมนะฮะบางทีมันก็ทำให้หัวร้อนบ้างนะฮะ เพราะว่าเกิดตายเกิดตาย อุ้ยใครใครอะใครอะใครอะ นายเป็นใครอะ อุ้ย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  อุ้ยเชอรี่เชอรี่ โอเค เอช พี อุ้ยอุ้ยอุ้ยคนนี้ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่นายแย่งปืนเราเหรอ ตอนนี้ป้องกันไว้ก่อน รู้สึกเจ็ดแล้ว คะแนนสองหมื่นก็พอ ขอเวล ขอเวลยี่ห้า อู้หูคนนี้โหด อุ้ยแอนโทนี แอนโทนีนายเจ๋งมาก พระเจ้าจอร์จแอนโทนี คะแนนสองหมื่นสามหมื่นก็พอใจแล้ว อุ้ยอุ้ย level up level up ก็ต้องหน่อยก่อน เอาอะไรดี อันนี้ก่อน บวกรัวๆ เอ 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 อย่างนี้ต้องยืนตีไกลๆ ลองใช้ดาวกระจายบ้างดีกว่า ไม่ค่อยได้ใช้ โอ้เด้ง โอ้ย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  ดาวกระจาย damage น้อย นี่ถ้าเป็นค้อนนี่เจ็บ แหลมเลย ถ้าเป็นค้อนนี่แหลมเลย แหลม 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 แหลมโป๊ะกระดกเป๊ะ แหลมเลย แหลมเลย ถ้าเป็นค้อน อุ้ยอุ้ยเข้ามาแจม อุ้ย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  อุ้ยอุ้ยน่ากลัว อุ้ยอุ้ยอุ้ย เมื่อกี้นายทำเราไว้มาก เวลยี่สิบสองแล้ว ถ้าเป็นไม่ได้นะฮะ ในสามเวลนี้ อยากหาของที่มันได้ตีแรงแรงกว่าดาวกระจายอันนี้ โอ้โหไม่ไม่มีอะไรเลยเหรอ ไม่มีอะไรเลยเหรอ อืม โอ้โอ้โอ้เขายิงแรงเกินอะ โห อาวุธเราก็อ่อน ถ้าเขายิงโดนนี่ โอ้โห โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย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  โอ้ยเลือด โอ้โห เลือด ถ้าเจอใครตอนนี้นี่ ขอบายก่อนเลย โอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้ย ไม่ต้องทำตามไม่เป็นจริงขนาดนั้นก็ได้มั้ง โอ้ยหัวใจ ถ้าใครโดนยิงทีนี้ โอ้โห โอ้ยนั่นไง นั่นไง พูดถึงมาเลย เวลยี่สิบสาม โอเค วันนี้ก็ พอสมควร นะฮะ โอเค คะแนนเมื่อกี้ก็ได้สองหมื่นเจ็ด อืม โอเค พอใจ โอเคฮะ วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดดูกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งใต้คลิปเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆด้วยนะฮะ วันนี้ก็สวัสดีครับยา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 